สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้ค่ะ สำหรับ 12 ราศีนะคะ เรามาถึงชาวราศีธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลในการพยากรณ์ขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ มาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้ลูกเต๋าบอกออกมาด้วยเถอะว่า เรื่องราวดีๆของชาวราศีธนูจะมีเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง สำหรับชาวราศีธนูนะคะเขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณอาจจะเจอหรือก่อนหน้านี้ให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรจะเจอคนที่ไม่ค่อยจะจริงจัง ไม่ค่อยจะจริงใจ มาในลักษณะของการที่เรียกว่าเหมือนเป็นมิตรที่ดีแต่สวมหน้ากากเข้าหาเรานะ เพราะฉะนั้นน่ะการทำธุรกิจหรือธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ หรือใครทำธุรกิจส่วนตัวถ้าไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ให้ระมัดระวัง การที่ลูกค้าโทรมาสั่งของแล้ว อาจจะไม่ตรงตามนัด หรือสั่งแล้วเครดิตไว้ก่อน แล้ว อย่าลืมว่าสวมหน้ากากคือเครดิตไว้ก่อนแล้วไม่จ่ายเงินเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เรื่องการงานของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ให้ระวังอย่าไว้วางใจคนมากเกินไป ในที่นี้ลูกเต๋าเตือนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เพียงแต่ว่าบางทีเราจะมองว่าถ้าเราไม่ไว้วางใจคนมากนัก เราจะ ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ สิ่งที่เราทำถูกต้องแล้ว อย่าไว้วางใจคนมากจนเกินไป หรือถ้าใครที่ทำอะไร ทำงานประจำไม่ใช่ว่าจะต้องไปคอยรับ ลูกค้าหรือว่าจะถูกลูกค้าหลอกก็ต้องระวังว่าจะมีการถูกหลอกจากสื่อออนไลน์นะคะ พวกมิจฉาชีพแล้วจะถูกหลอกไปแบบง่ายๆด้วย ดังนั้นมาดูนะคะเนี่ยเขาบอกว่าระวังการถูกหลอกแบบง่ายๆ เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เขาโทรมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เฮ้ยเรากำลังทำตรงนี้อยู่เลยหรือว่าใช่มันเลยจะกลายเป็นถูกหลอกอย่างง่ายๆ แล้วเราจะมานั่งเสียใจเอง เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาให้ระมัดระวังว่าเรื่องงานจะมีเกณฑ์การถูกหลอกเกิดขึ้น ถ้าเรื่องการเงินก็เช่นกัน เรื่องการเงินของชาวราศีธนูอย่าไว้วางใจใคร แม้กระทั่งแก๊งมิจฉาชีพจะมีการโทรมาหลอก แล้วดันมาหลอกตรงจุดซะด้วย ตรงประเด็นกับที่คุณกำลังมีเรื่องราวอยู่พอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าหลอกคุณได้ง่ายเลย แล้วคุณก็จะต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณถูกหลอก เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะไปดึงดูดเอาสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับความรู้สึก หรือบางทีเนี่ย คุณมีเงินอยู่ในมือ ซึ่งเงินของคุณอาจจะได้มาแบบว่าง่ายๆนะคะ จากการทำธุรกิจ หรือตัวคุณเองต้องระมัดระวังด้วยว่าถ้าทำอะไรแล้วไปเที่ยวหลอกคนอื่น จะถูกหลอกกลับคืนไปนะ ทำสิ่งไหนมันมักจะเจอแบบนั้น แต่ถ้าคุณทำแบบด้วยความซื่อสัตย์ มันก็จะไม่โดนแบบนั้น แต่ถึงแม้จะซื่อสัตย์บางคนก็โดนได้เช่นกัน นี่เวรกรรมเก่า ดังนั้นทำอะไรต้องระมัดระวัง เป็นช่วงของการที่เรียกว่าพอมีเงินเข้ามาปุ๊บ มันจะไปดึงดูดเอาพวกมิจฉาชีพเข้ามา ทำให้เราถูกหลอกได้ง่ายจากเรื่องการเงินนะคะ ทีนี้ <coughs> เขาบอกว่า สำหรับเรื่องความรักของ ต้องบอกเลยว่า ความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูคนโสดนะ คนโสดที่คิดจะมีคู่ในตอนนี้มาดามมองว่าอย่าเพิ่งคิดจะมีคู่ อย่าเพิ่งคิดไปสนใจใคร ถ้าโดยเฉพาะที่รู้จักกันใน Facebook รู้จักกันในแอปหาคู่ต่างๆนานา คุณจะเจอคนที่มันหลอกเรา บางทีรูปโปรไฟล์ดีเลิศเลย แต่ตัวจริงไม่ตรงปกเกิดขึ้นก็ได้นะ แล้วจะถูกหลอก แล้วคุณจะคิดว่า อุ๊ย คุยกันเนี่ยใช่เลย โดนใจเราเลย เป็นเหมือนอย่างที่เราต้องการเลย คนนี้แหละใช่แล้ว พอเราไปเจอกันเนี่ย อาจจะเป็นนัดเจอกันแบบง่ายๆนะคะ อาจที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรู้สึกดีๆให้เขาแบบง่ายๆ มันก็เลยจะกลายเป็นว่าต้องมานั่งเสียใจเองที่หลัง เพราะมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่า ถ้าเรา มันเป็นช่วงจังหวะที่เรามีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด มันจะดึงดูดทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามา ทีนี้ไอ้คนไม่ดีมันจะเข้ามาก่อน แล้วมันจะพูดแล้วมันทำให้ถูกอกถูกใจเรามากกว่า ต้องระวังนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ ทำอะไรก็ตามจริงใจต่อกันหน่อย นะคะ ถ้าตัวคุณเองอ่ะ ไม่หลอกลวงคู่ครองของคุณ ก็ให้ระมัดระวังคู่ครองกำลังหลอกเราอยู่หรือเปล่านะคะ เพียงแต่ว่ามีการแอบคุยกับคนอื่นไหม แล้วหลอกเรา แล้วก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำหรือตัวเรากำลังหลอกคู่ครองเราอยู่ แล้วคิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกต้อง เพราะมันถูกเพราะอะไร ทำง่ายๆ คู่ครองเราก็ไม่รู้ แต่วันหนึ่งเขาจะรู้นะ รู้แล้วเป็นไง มันก็จะมีเรื่องทะเลาะกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นแตกหักได้ เพราะมันเป็นช่วงจังหวะที่เรามีเสน่ห์ ไปดึงดูดเอาคนเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาดีซะด้วย เข้ามาหวังปอกลอกเรา ถ้าเป็นผู้ชายก็เข้ามาหวังที่จะหลอกฟันเรา ถึงแม้เราจะมีคู่อยู่แล้วเขาก็ไม่สน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เข้ามาหวังทรัพย์สมบัติในตัวเรา นะคะ หวังให้เราเป็นสายเปย์ แล้วเราก็จะมีปัญหากับครอบครัวเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องระมัดระวัง หรืออย่าผิดศีลข้อ3เป็นดีที่สุด ถ้าผิดศีลข้อ3บอกเลยว่าชีวิตมันจมดิ่งนะ มันถึงทางตันแล้วมันก็แบบว่า คนที่ผิดศีลข้อ3เนี่ย ชีวิตกำลังขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ดวงจะตกแบบไม่น่าเชื่อ แล้วตกแล้วฟื้นยากด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าต่อมามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพเขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ใครที่คิดจะศัลยกรรมใบหน้า อาจที่จะมีการที่ พูดคุยละตกลงกับหมอละ แล้วก็จะเจอหมอที่ถูกอกถูกใจ ทำแล้วถูกใจเรานะ ทำกันแบบง่ายๆไม่ตกลงกันแบบง่ายๆเพียงแต่ช่วงแรกๆอาจจะมีการวิตกกังวล กลัวว่าจะไม่ดี ทีนี้เขาบอกว่าก่อนที่จะทำอย่าวิตกกังวลมากเกินไปแม่เหล็กเนี่ยมันดึงดูดขั้วตรงกันข้าม ถ้าใครที่คิดจะศัลยกรรมใบหน้าอยู่ไม่ว่าจะส่วนไหนของใบหน้าก็ตามอย่าไปคิดว่าโอ้ยจะทำออกมาแล้วไม่สวยหรือเปล่าทำออกมาแล้วมันจะไม่ดีเปล่าเขาบอกว่าถ้าเรายิ่งคิดนะเหมือนจิตใต้สำนึกเราไปโฟกัสมันก็เลยจะกลายเป็นว่าทำออกมาแล้วไม่ดีอย่างที่เราคิดได้นะคะเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกเราไปโฟกัสแบบนั้นให้เราโฟกัสว่าทำออกมาแล้วสวยหมอคนนี้เก่งหมอคนนี้ทำดี มันจะไปโฟกัสและทำออกมาได้สวยได้ดีแต่สำหรับคนที่เจ็บป่วยทั่วไปนะคะเขาบอกว่า ใครที่ชอบเล่นเกมมากๆกำลังมีปัญหาเรื่องสายตานะคะสายตากำลังจะแย่นะเพราะใช้สายตาอยู่กับเกมหรือบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ใช้สายตาอยู่กับโทรศัพท์ใช้สายตาอยู่กับคอมพิวเตอร์สายตาจะเสียจอประสาทตาจะเสียจอประสาทตาจะเสื่อมช่วงนี้อากาศร้อนบ่อย เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนจัดเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการเป็นหวัดมีน้ำมูกไหลนะคะภูมิแพ้ จากอากาศเปลี่ยนแปลง ระวังเกี่ยวกับเรื่องการกิน กินมากเกินไปกินไม่ถูกสุขลักษณะนะคะอาจจะทำให้เราท้องเสียหรือเป็นโรคอ้วนเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่เขาบอกว่าจะเจอหมอเก่ง แล้วก็จะเจอหมอที่ รักษาเราหายได้อย่างง่ายๆนะคะค่ารักษาในที่นี้ ไม่แพง ไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดเราอาจจะไปดึงดูดเอาหมอที่เก่งเข้ามาในจังหวะที่ดวงเราเฮงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีนะสำหรับชาวราศีธนู อาจจะเป็นตัวคุณป่วยหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณป่วยก็ได้ นะคะก็จะเจอหมอเก่ง มาดูเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภมีไหม <coughs> สำหรับชาวราศีธนูเองเขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภจาก ทางออนไลน์ ซื้อหวยออนไลน์ซื้ออะไรที่มันเป็นสีเทาๆใต้ดงใต้ดินใต้น้ำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องระวังด้วย ว่าเจ้ามือ เล่นมานานแล้วก็ต้องระวังอย่าซื้อเยอะเกินไป เดี๋ยวไม่มีจ่ายแล้วจะเบี้ยวเรานะคะจังหวะที่เราจะถูกแต่ถูกไม่เยอะนะกล้วยมันแค่ใบเดียวไม่ได้กล้วยทั้งเครือ ไม่ได้กล้วยทั้งหวีเพราะฉะนั้นถูกแค่เพียงเล็กๆน้อยๆถ้าเราซื้อเยอะมันจะกลายเป็นทุกขลาภคือเขาถูกเราถูกแล้วเขาไม่มีปัญญาจ่ายเรานะคะเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่อง การเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขหน่อยนะสำหรับชาวราศีธนูแต่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจัดว่ามีอยู่นะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสุขภาพแข็งแรงหรือถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายจะเจอหมอเก่งหรือถ้าใครคิดจะศัลยกรรมใบหน้ากำลังคิดจะศัลยกรรมใบหน้าไปทำเลยจะเจอหมอเก่งนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภมีแค่เพียงเล็กน้อยใครที่เห็นว่ามาดามอ่านลูกเต๋าออราเคิลอ่านยังไงหกหน้าโยงเป็นเรื่องราวเดียวกันได้หมดนะคะสนใจเรียนกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะมาดามณัชคนอ่านดวง เรียนวันเดียวจบ ค่าครูไม่แพงนะคะแล้วก็เรียนวันเดียวสามารถนำไปพยากรณ์ได้เลยลูกเต๋าไม่ใช่ดูได้แค่เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพคุณสามารถนำไปดูฮวงจุ้ยบ้านได้ดูชัยภูมิของบ้านได้ว่าคุณจะบ้านชั้นเดียว2ชั้น3ชั้นสามารถดูได้หมดว่าในแต่ละชั้นของคุณเป็นอย่างไรมีจุดไหนมุมไหนต้องแก้ไขมุมไหนเป็นมุมอับมุมไหนเป็นมุมที่ทำให้สูญเสียทรัพย์ไม่ดึงดูดทรัพย์ต้องแก้ไขยังไงเพื่อให้ดึงดูดทรัพย์เข้ามามุมไหนเป็นมุมที่เรียกทรัพย์ควรไปนั่งควรไปนอนในมุมไหนที่ทรัพย์ถึงจะเข้ามา ลูกเต๋าบอกคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะเรียนทัก inbox ไปค่ะที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวง Facebook เป็นภาษาไทยนะคะ สนใจดูเรียนลูกเต๋าออราเคิลมาดามจะส่งค่าครูให้ดูนะคะว่าค่าครูเท่าไหร่ค่าเรียนเท่าไหร่นะคะแต่ใครสนใจเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดไปที่ Facebook ของมาดามค่ะมาดามณัชคนอ่านดวง สนใจเช็คดวงกับมาดาม อย่างละเอียดดูดวงส่วนตัวมีค่าครูค่ะ ทัก inbox ไปแล้วมาดามจะส่งรายละเอียด ค่าครูให้ดูนะคะว่าค่าครูในแต่ละ แต่ละรูปแบบไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน สนใจรูปแบบไหน ก็โอนเงินค่าครูจองคิวกันในรูปแบบนั้นนะคะสำหรับ FC ใหม่และ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ